สวัสดีครับ พบกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ พาพี่น้องมาเลี้ยงควายคือเก่านะครับ นะครับยามมื้อแลงนะครับ พาพี่น้องมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่านะครับ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ ยามมื้อแลงนะครับเนาะตะเว็นกำลังตกดินเนาะ พากันมาเลี้ยงควายนะครับจะเอาเข้าคอกกันเด้นี่ ได้เวลาแล้วค่ำมืดแล้วเนาะ นะครับนี่ลูกชายครับลูกชาย นี่นะครับ ปล่อยเพิ่นแล้วนะครับปล่อยเพิ่นก็จะเอาเข้าคอก อันนี้ลูกสาวใหญ่ครับลูกสาวใหญ่เนาะ นี่นะครับลูกสาวใหญ่นะครับ กินดีครับเพิ่นนี่ เรื่องกินหญ้าบ่ต้องห่วงครับเพิ่นนี่กินดี กินดีเพี้ยนดีนะครับมือนี้บ่ฮู้ว่า เพิ่นบ่ค่อยอิ่มปานใดนะครับมือนี้เบิ่งก็ฮู้ว่าบ่ค่อยอิ่มเนาะ ผมก็จะเลี้ยงอยู่นี่แหละครับจนกว่าเพิ่นจะกลับ คอกเองเพิ่นเนาะ พูนครับตัวนึง นี่ตัวนึงนะครับ กินหนูกินนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ครับ เบิ่งวิวไปนำนะครับเบิ่งต้นไม้ไปนำนี่ต้นหว้านะครับ เป็นโฮมดีดีครับต้นหว้า นะครับ ผมพาเพิ่นมากินวันนี้นะครับวันนี้จะอาจจะร้ายนะครับ มันจะกินดีนะครับกินดีดีนี่ เพื่อแม่นี่กินหญ้าดีนะครับบ่เลาะเด้ถ้าได้กินกินอยู่หันนะครับถ้าได้กินกิน ทำจนมืดเลยนะครับเพื่อแม่เนี่ยเนาะ เพื่อนเจ้าของดีนะครับ เพิ่นหูเด้ว่าผมถ่ายรูปเพิ่น ย่อยหลายย่อกิน กินกิน ช่วงนี้ฝนบ่ตกนะครับ หญ้าก็จะอืดแน่นะครับเนาะ หญ้าก็จะอืดแน่ แต่ว่ากะนี่นะครับ ตามวิธีนะครับ ของหน้าแล้งเนาะ อาจจะมืดนะครับของหน้าแล้งเนาะ เบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ในมื้อแลงนะครับ อาจจะมืดนะเด้อเดี๋ยวมันสะท้อนแสงเนาะ เบิ่งคักๆเลยเลยค่ะเนาะ นี่ครับ ปล่อยจังซี่ละครับให้มันกินจังซี่ละ ไปเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามฝากคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ บ่สิเป็นช่องทางหลายๆช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับ Instagram นะครับ ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ วิธีของคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ